All that's left is a window to my soul. Come and get it.
นี่ครับ สวัสดีครับ พบพ้อกันนะครับ ผมช่องกล้ารวมชาแนลนะครับ มื้อนี้มาจุดบั้งไฟนะครับ บั้งไฟนิ้ว ลองหาง ลองสูตรหางมึงก่อน <laughs> ผ่านบ่ นี่นะครับ
หางคนดำ
เป็นบั้งไฟขนาด 1 นิ้วนะครับ ความยาวอยู่ของลำตัวนะครับ อยู่ที่ 65 เซนนะครับ นี่ กับสูตรหางใหม่นะครับ นี่ละ
ของหางค่อยนำเนี่ย ค่อยคนดังกว่าเนี่ย
เอา เรามาเจอกันนะครับ มาเบิ่งนะว่าสิไปได้บ่ มาเด้อพี่น้อง มาเลย ขั้นตอนล้างฮู มาลองเบิ่งว่ามันสิไปได้บ่
เห็นไหม มีตัวเหี้ยด้วยเหรอ มีตัวเหี้ยด้วยนะ
อ่ะ พี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็น่าสิสับยอดต่อไป อีกสักครู่มาลุ้นมาชมกันพี่น้อง นี่เราสับยอดมันได้ก่อน พี่น้อง นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ขึ้นฐาน นี่ฐานเขาก็ประดิษฐ์เอาดีละ ป่ามัน เพราะว่าเขาเสียมป่ามันอยู่แล้ว มาลุ้นกันครับว่าสิมีเวลาให้เห็นบ่ บั้งไฟ 1 นิ้วนะครับ ความยาว 65 เซนนะครับ นี่ นี่ งามๆ เลย เอา เดี๋ยวก็สิให้สัญญาณนะครับ ผู้ใดล่ะ ฝ่ายเวลาพร้อมไหม เอาครับ พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว เอา ให้สัญญาณ หนึ่ง สอง สาม ไป ไป ไปแล้ว ไปครับ สุดแล้วครับ ส่องไปเด้อ เข้าคอแล้ว
คอมาดียัง
คอยืดคอยาวนะครับ
เฮ็ดงาน คอเฮ็ดงานดี
คอทำงานดีเลยนะครับ
โอ้
พูน
หางสมบูรณ์ดี
หางสมบูรณ์นะครับ
ค่อยๆ หมุน ตอนนี้เบิดแล้ว
เห็นบ้างวะ ยังลากเผาอยู่นะครับ
บั้งไฟก็ไม่ได้ไม้อะ ได้วะ
ควันยังบ่เบิดนะครับ
หมุนทวนเข็มลงมา หมุนเร็วจัง
ควันมันคือขึ้นไปเรื่อย
นาทีจะดีนะ
พุ้นอ่ะ มึงควันพุ้นอ่ะ ยังมันเบิดอยู่
ลงแล้ว มันไปตกใดเอ้า
เป็นไง เห็นบ่อาการ
เห็น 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 หางสมบูรณ์ดี
เป็นไง
เห็นได้ยังไง
ค่อยเมีบลง แต่หมุนเร็วจัง หมุนทวนเข็มเร็วจัง
หมุนทวนเข็ม หนักหัวปะ
ทรงหนักนะ
ทรงหนัก อาการ
เพราะว่ามันหมุนเร็วอะ
เออ เดี๋ยวเบิ่งนำกันก่อนพี่น้อง อยู่สูงอยู่
สูง สูง สูง
ยังบ่ทันโผล่ใช่นะครับ
ค่อยๆ เมีบลงอยู่ แต่หมุนเร็วจัง หางหมุนเร็วจัง
ดำนี่พอ
อยู่ไสวะ
นั่น กูว่าแล้ววะ
หางหมุนเร็วจัง
เดี๋ยวยังบ่เห็นใช่
ใช่
อยู่สูงบ่
สูง สูง สูง
โอ้ย ตอนไปสิ
ไปล้างมือไหนปะเนี่ย
กูคือมองบ่เห็นวะ
ไม่คือจุ่มบึก
เดี๋ยวเบิ่งไว้เด้อ
เห็นอยู่
อยู่หม่องใดบอกเลยวะ
มันบ่มีจุดสังเกตเลยนะ
บ่ชอบ สบีเลยเนาะ
อยู่ไกลอยู่บ่
ไกล ไกล
ลงใส่เนาะบัดนี้
2 นาทีเด้
เท่าไหร่ 120 120 ผ่านไป
เอาไปนำ
ใส่อยู่หม่องใดวะ
มันบ่มีจุดสังเกตเลย เมฆ
เอ้ย ลอย อย่าตัด
อย่าตัดเลน อย่าใกล้เลย อย่าใกล้เลยได้เลย
120 กว่า
มันคือเก่าอยู่เลย
เบาวะ
บ่ บ่ ช่วงนั้น
104 แล้ว
ไปใส่แล้วเหรอ
ใส่วะ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
อยู่ใส่วะ
ถ่ายมั่วๆ ดิเนี่ย กูมองไม่เห็นนะ
อยู่ใส่
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ตกใส่เนาะ
ขึ้นแล้ว
เอา
คอยหมุน หมุน
ลงไวให้ หมุนซ่าอยู่บ่
ซ่าอยู่
จะ 3 แล้วนะ
ตอนนี้มาเมฆใสแล้ว
เมฆใส อยู่ใส่วะ
เมฆใสแล้วตอนนี้
เมฆขาวๆ มันบ่
แม่น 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 เข้าเมฆดำหน่อยเลย
เมฆดำน้อย
สามจุด เมฆสามจุด
สามจุด
อู้ ไปไกลจัง
ไปนำลม ร้อยเท่าไหร่นาที
ใกล้แล้ว
180 200
200 หรือไม่
หญ้าบัง
200 หรือไม่
หญ้าบังแล้ว หญ้าบังแล้ว
ใส่
ป่ามันบังแล้ว
เอา
ป่ามันบังแล้ว
เป็นไง ลงไป ใกล้ลงไป
คิดว่าลงแล้วครับ ป่ามันลง ป่ามันบังแล้ว
เอา กด
ป่ามันแล้ว
โอเค
คัดเลยบ่
พุ่น พุ่น แถวแถว อู้ สิบ่แม่นโคกแฝกเลยบ่
บ่ฮอด อยู่เนี้ย อยู่แถว อยู่แถวไฟนี่แหละ
ว่ะ
เออ
ไกลจัด
ไกล ไกล
เท่าไหร่
อยู่คัดเลยบ่
ได้ 200 เท่าไหร่วะ
เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังก็ได้
โอเค ถือว่าผ่านเวลา 200 อยู่นะครับ ผ่านอยู่ครับ โอเค ขึ้นงามๆ เลยนะครับ
ไปยังไงทาเขาบุกค้อนกับมันน้ำเนี่ย
โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
อีหลีเลยบ้างเนี่ย
ย่างไปก่อน
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ โอเค ผ่านอยู่ครับ หางสุดนี่ งามๆ เลย ไป เจอกันคลิปหน้าครับผม